สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ก็ย่างกันมาได้สองสามมื้อแล้วครับ หลังจากปีใหม่แล้วก็งานมีงานมีหยังก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับงานบวชงานหยังก็ซอยกันไป ครับ แล้วหมดตัวแนวแล้วพี่น้องสิ่งเมียนของแล้วครับ คิดพ่อปลาอยู่หน้าครับ คิดพ่อปลาขวัญอยู่หน้า ภาพพี่น้องเบิ่งว่ามันสิเหลียบ่บุมันแม่นนกกินมันเหรอพี่น้องเอ้ยครับ เหลือน้ำอยู่ให้เดียวครับ ไปพาพี่น้องพามาเบิ่งมื้อนี้มันสิยังบ่ยังดอก มากับแม่บ้านของปั้นล่ะพี่น้องได้ของกับหวีงออกกันแล้วครับ แรงแตงแรงตังพี่น้องเอ้ยครับย่างปิดกันแล้วแล้วแล้วขาครับ ของครับพูด ครับ เหลือน้ำอยู่ให้เดียวพี่น้อง เดี๋ยวจากกันก็ ว่ามันสิฮอดเดือนสามบ่ฮอดแต่ดอกพี่น้องนี่สิบกุมภาพันธ์ก็สิฮอดเดือนสาม พอดีมันเลยบกก่อนครับมันแห้งก่อน อ่า เดี๋ยวมันแห้งก่อน แห้งอีหลีล่ะครับพุ่นแห้งไป ผมว่าก็ออกมาเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่าบ่ทันได้เอาครับ เพราะมันค่ายากการงานงานอยู่ เลยพามาเบิ่งมื้อนี้ กินมื้อละเฮาได้บู๊พี่น้องเอ้ยครับ ไป อยู่เบิ่งนำกันครับ ไปพี่น้องครับ หารอเบิ่งนำกันครับ สิยังบ่ยัง มีบ้านเพิ่นพุ่นพี่น้อง เอ้ยบ่นะ เป็นหยังบุ มันเป็นห้องครับมันเป็นห้องไหลลงไปมันเป็นน้ำห้องกลางครับเป็นน้ำห้องกลางมันสิคอยแห้งลงไปครับ เป็นของ เบิ่งนำกัน กดเบิ่งที่มีกบมีเขียดบ่ล่ะพี่น้อง มันใส่ตุ่มกินบ่ล่ะบุพี่น้องเอ้ยครับ บ้านขุดไปเบิ่งเรื่อยครับ โอ้ยเขียดโม่วะเอาบ่เขียดโม่
โอ้
มีไหม โอ้ยเขียดโม่พี่น้อง ได้เลยแม่ด้วยครับ เขียดโม่เขียดโม่เอาละเอามาจับมานะฮะได้เต็มกัน โอ้ไปจ่อยเขาไม่ได้จ่อยพี่น้องเอ้ยครับ
โอ้ยบ่ทันสับ ใส่เนาะ
เอาสามมันทอไปหาไหม
หมกแซ่บไปทางอื่นกัน
กดไปเบิ้งให้ได้พ่อกบนั้นพี่น้องพ่อน้ำหัวกระบอกครับ จะตาเหลี่ยมยาวๆด้วยว่ากบอ่ะ
อืม
นี่นี่นี่
ว้า ว้า
เมียนบ่ให้ออกแล้ว
บ่อยู่
โอ้ยออกแล้ว
เออ
หาเบิ้ง
ตั้งอยู่แถวนี้แหละ
นี่รอนี่นั่นนั่น
นี่ก็พออยู่โอ้
ออกแล้วอีก
ย ก็มันแต่ท่านนี่
คนเบิ่งพี่น้องมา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  กดเจ็ดโมงกดครบพี่น้อง กดเบิ้งที่รอรอนี่ตรงที่รอนี่แหละน้ำบกไหมครับ
ไปเบิ่งห้อยแต่ห้อยเอา
นี่ห้อยออกแล้ว ตรงที่รอรอนี่แหละ
ต้องอยู่ ต้องอยู่แถวนี้แหละ
ย่านตัวคนก็ต้องกดก่อน โอ้ยห้อยออกสองหมองรถ
สองเลยห้อยเนี่ย
เราจะทำให้ควายเจ้าเกียร์พี่น้องเอ้ยครับ มันออกไปตั้งล่างแล้ว
สิลงไปหาพุ่นละทางน้ำมันเฮ็ดลงไปพุ่นละ น้ำขวดลงไปพุ่น
แต่ก็แตกไปเลยราคาพี่น้องเอ้ย เบิ่งห้อยเพิ่นออกนะครับ
ไปไหน
เห็นเบิ่งห้อยเพิ่นออกพี่น้อง
โอ้ยก็มาเหยียบบ่งู
นี่กบน้อยล่ะครับไม่มีกบใหญ่ นี่บัดกดได้เบิ่ง
เอ้ยจะห้อยออกก็เลย
ต้องห้อยออกปะนะ
ออกทงเองแข็งเนอะ
นี่บัดกดได้เบิ่งกันครับ เลาะเบิ่งกันเป็นไปได้บ่ หาเบิ่งหม้อปลาขวานพี่น้อง หารอมันกบไหลไปเรื่อยนะครับ มันมันลงไปตั้งลางแล้วหามันโดนพ่อปะ
เฮ้ย เนี่ย
ฮะ ตาบดี ยังตาบดีไปนะ มันเป็นงูเขาง่ายดิ ไหน
งูคือหยัง
จับเบิ้งตัว
โอ้ยจับให้มันงูข่อยกระยานตัวนะ
กบตัวน่ะเอาแม่
เอากบสิ้
โอ ยโอ้เจ้าหอดกบงาน โอ้
กบหน่อยตัวนึง
ย โอ้เจ้าหอดกบเอาจะสะอาดงานของมันเต้นเต้นออก
เออ ย่านงูเป็นงูนะ
โอ้ย
เออ
เอาคนเบิ่งแม่บ้านกดพอยังเบิ่งกันครับ โอ้ยเบิ่งในห้องออกครับ
เพราะว่าสิได้มาขุดตัวนี้ตัวนี้มาก่อน
ห้องออกพี่น้องห้องออกครับ มันออกพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวมาขวดจะเป็นอาจารย์คนมาขวดก่อนปะนะ อ๋อ หาบังกบกันครับจังไปปลาขอนกัน ขวดไปเรื่อย
กินแล้วแล้วพ่อปลาก็เอาปลาแล้วเนาะ
หลังจากปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยแล้วการทำงานครับหาอยู่กินไปตามปกติแล้วมั้ยเนี่ย โอ้ยพอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วไปเบิ่งกันครับ เฮ้
มันกัน
มาเอามาเอามาเอา บ่ทันได้ของง่ายหรอกพี่น้องเอ้ยครับ
มันบ่ทันได้ของมันก็นั่น
อยู่หน้ามันพี่น้อง คูบแม่อันละ นาน
กำลังสิเข้าไง
กำลังสิเขาพี่น้องเอาจะฝ่ามันเขาครับเอาก่อน
เอาไปเอาไป
กดไปคู่นี่ละกดไปล้นคู่นี่ละ
เอาไปควันก่อนจังมาหากบอีก
เออเอากบก่อนจะเปรียวปลาขอน เพราะว่าปลาขอนมันง่ายๆหรอก เปิดมันกันเรื่อยๆครับมีบ้านเอาปลาขอนกันไปนะ อ๋อ ผู้หนึ่งมักปลาขอนพี่น้องผู้หนึ่งมักหากบครับ เปิดกบซะเลยก่อนครับ ภูมิใจแล้วคนมากดกดโอ๊ยไปแล้วเอาแม่ ไปแล้ว เห็นไหม นี่ละ
เอา
อ่า เวียนสับ
เดี๋ยวไปยังไม่ส่งก็ได้
พอที่ของจะเต้นออกมานะ เวียนสับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้วนี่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 
ได้
โอ้
มันเป็นไง
เอา มันจะตับปิดฝาเต้นออก ไปกันเรื่อยๆครับหาคนบางทีละครับคนมึงไปครับ ในบ้านก็มักกวดพี่น้อง กดหาไปเหมือนกันครับ กดเบิ้ง พอจะเบิ้งกันนะพี่น้องนะ ว้าอย่าทุกคนมากดก่อน
มันบ่มีหม้องหากิน
มันบ่มีหาเนาะมีแต่หน้าเฮาได้หรอ
บ่น้ำมันบ่ก็
อืม น้ำมันขวดไม่เนาะ
ของเวียนน้ำมันหมดแล้ว
โอ้เขียนโม่วะ
เอาเลยเอาเลย ให้เพิ่นเบิ่ง
เขียนโม่พี่น้อง เอามาเอามาปิดได้หรอฟ้าของกันนะ ฟ้าของว่าปิดมันก็เต้นออกตัว เอา ว่ามันกบของง่ายนะพี่น้องนะมันต้องสีเขาครับ น้ำพ่อยังเกียละ
มันกำลังสิหาหม้อง
มือกับบาดพ่อมือ พ่อยังไม่แม่วะ
สองหมองสามหมองเลยพี่หมู หมองนี่แล้ว
ตัวทำวะ กดเต็มกันเรื่อยๆครับ พี่น้องครับกดไปมาพออีหลีพี่น้องเอ้ย มันเนี่ยมันจับอย่างเดียวกบเจนพี่น้องเอาสองนิ้วจับโอ้ย
ตัวนี้ตัว
มามาเอาเพียวตัวนึงอ่ะ เนี่ยเนี่ยตัวนึงอ่ะ เอาของมานำ เห็นบ่นั่นน่ะ นั่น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 
ว้าย
อันละหางเตียนนี้เนี่ย อันละ
มันมันปลูกมันมันยังเลย
เอา หัวปะละ
โอ๊ย
ว่าละว่าแล้วเอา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 ได้ทำวะ เอานั่นน่ะเออเอาเอา โอ้ เอา ไปหาไปเลยครับ หาอยู่ให้กินที่ถามบ้านพี่น้องเอ้ยครับ กดไปรอๆนี่ครับ เนี่ยคือยังหมองมันอยู่คือยังหมอง เพียงรถเกี่ยวครับ เพียงรถเกี่ยวมันก็ยำ กดทำกันพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากดกบครับ เว้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วกดไปเด้อพอเลย มาเอามาเอามาเอา นั่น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  นั่นไหนเห็นปะ นั่นละ เมียนปะ
เฮ้ยมันออกไปแล้ว
โอ้ยมองออกพี่น้อง <laughs> เอา นึกพ่อแท้ๆละ
แล้วนี่แหละ
คนทำกันพี่น้องเอ้ยครับ หลังจากเขาหน้าไปแล้วน้ำบกครับ คนต้องพบกัน ยันไม่ได้เอาปลาขวานยังมือเนี่ย นี่คือแนวหลานเขาง่ายมันน้ำบก ไปพี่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  ไปเลย นี่ร้อนร้อนนี่ นี่นี่นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
นี่อยู่ตอนนี้นี่อยู่
พี่น้องพอแล้วครับพอแล้วครับ
มองมองเลย เออเป็นตะเบิง้แต่
อุ ยพี่น้องเอ้ยครับเอาจกเอา เดี๋ยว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 พี่น้องมันนั่นยุ่งไหน
นั่นเน็ตอุยสุยนั่น
เออเอาจับเอา เอาหมวกกับบังพ่อหมวกพี่น้องพี่น้องนั่นพี่น้องเอ้ยตัวซ้ำนี่แหละครับ
นี่ก็ได้แล้วนะบ้านเฮาเนาะ
ไปกดไปกันเรื่อยๆครับ กดไปเรื่อยครับ กดไปจากเบิ่มกันครับ
หาตัวอยู่
ไป กดน้ำกันไปเรื่อยครับ โอ้ยไปแล้วเอา เอาเอาโอ้ยโอ้ยผมมาแล้ว ตัวน้อยแล้วกูประทันพี่น้องเอ้ย กดจนมือหมองมันนั่นละ นี่ก็ห้อยออก ห้อยออกหลายเลย
เอ๊ะ
มึงเนี่ยไม่ต้องห้อยออกเต็มอยู่ โอ้ยมันโดดไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อยๆของมัน
เอาแล้วพอแล้วพี่น้อง มาเบิ่มกันครับ มามาไม่เพิ่นเบิ่มนะ เร็ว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  มามามา มาเอานี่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  ไปเอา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  เดี๋ยวเพิ่นเบิ่มก่อน ยุ่งไหนพี่น้อง เอาละคุบไปเลย
บ่ได้คุบหรอกว่าตัวใหญ่
เอ้ย
ขีบแอวมันขึ้นมาก็ได้
นาน หาเป็นบ่มาแม่
หาบ่เป็นหาบ่เป็น ว่าตัวใหญ่
หามาเป็นบ่นะ ไปเอาไปเลยครับหาล้อมกันไปเพียงสิละครับ หาไปเลยเขาคอยเรื่อยๆพี่น้อง แม่บ้านคนพ่อแม่บ้านพี่น้อง คนหาเบิ่ง ไปซอยงานเพิ่นพี่น้องเอ้ยครับ มือใบว่าไดมือใดใส่สองนิ้วครับผมก็ถืองูกัดงูมือครับ ขาดจะบอกเลยว่านะครับ จับงูให้พี่น้องให้ลูกหลานให้ช่วยกินครับ กดกันไปเรื่อยครับ แม่บ้านไปหาคนเบิ่ง กดไฟเบิ่งกันนะพี่น้องนะ แม่บ้านกดไปพ่อแม่บ้านแล้วครับหาไปคนละทางครับ เอาพี่น้องครับกดไปเรื่อยๆพี่น้อง กดไปเรื่อยๆอย่างที่เราครับ โอ้ยพอแล้ว <laughs> โอ้ เย่ สุดยอดครับ นี่นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
นะคะ
นี่แหม่
งานนี้
นั่น
งานนี้หรือ
นั่น
ต้องเติมกัน
โอ้ เหนียวแตกจ้าเลยครับ อ๋อปิดไว้ ไป หาไปเรื่อยหาไปเรื่อย น้ำห้อยเบิ้งว่ามันสิมีห้อยไปใส่
มัน
ห้อยบังหันละห้อยตัวบังหันละ ขุดไปเบิ้ง มันจะเป็นหมองขีดินใต้แดงท้องนี่ดอกของมันอยู่ ไปขุดไปเรื่อยครับบนเราลงไปทางลาวเลยพี่น้อง ขุดกันเรื่อยๆพี่น้อง วานจะบ่มีบ่หอดน้ำมากินพี่น้องเอ้ย มันฟ้อนหลาย
มาเบิ่งกับปลาขอน
มาจะมาเบิ่งกันเสือ
กับปลาขอน
เนี่ยเห็นบ่ห้อยมันออกไปของทองทองนี่ ถ้าเป็นถ้าเป็นห้อยมันนี่นํไปเลย มันใกล้ๆกันนี่ละ นี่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 มาเอา พอแล้วพี่น้องพอแล้ว นั่นน่ะ นั่นละ อ่านอยู่แตกจ้าเลยพี่น้อง ว่าแต่พ่อห้อยเพิ่นพี่น้อง ไปกดไปนี่ไปที่นี่ มือกับบาดพ่อมือ กดผมกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย สองนิ้วนึง มือมองไปยังพี่น้อง ไป ต่อไปเรื่อยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอามา โอ้ยตายเหลี่ยมมันหยาบอยู่ น้องเอ้ยปล่อยแล้วครับ อ๋อ เป็นกบวะมันเต่า งานพี่น้องเอ้ยมา เดี๋ยวผมมองเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นนะครับ น้ำหงเพิ่งเพิ่งครับ ไปหาไปเลยหาไปนี่ละครับ จุดเพิ่มกันเอาเปิดเบิ่งด้วย
โอ้ยเขาจะไปเที่ยวเขา
มือเดียวไปนะพี่น้อง ฮะ
ข้างในก็จับปลาขอน
เดี๋ยวผมขุดเองครับ เขาไปลองหลังจาก ว่าจะมาปลาขวัญพี่น้องเอ้ยครับ มาพอกบ กดกบมาเลยพี่น้อง หมุนอุ้ยปุยลงมาเลยครับ เบื้องมาเฮาสิได้หน่อยได้หลายกันครับ นี่ถือของพี่น้อง เบิ่งกันครับ เอากบมาหาขาพี่น้องเอ้ย กบของไงครับกำลังที่เขาไงพี่น้องน้ำมันก็บวกครับ ในบ้านกับมันพี่น้องเพิ่นเศร้าอยู่ครับผุนงอมๆอยู่ เอามาได้กันที่ภาพพี่พี่น้องมาเอาปลาขอนนี่กันครับนี่หลังจากเขากดก็ไปแล้ว เอา เบิ่งเขาเดี๋ยวปลาขอนในหลายตำไหนพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ขาดปีมาด้วยพี่น้องนะ เฮ็ดมาได้สองสามปีก็ขอบบุญคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ เพราะว่าผู้อยู่ไกลผู้ไกลครับผู้ไม่ผู้เขาครับกำลังแรงใจตั้งช่อง หากินที่ตามมาห้องเราพี่น้อง แต่ว่า ลูกไฟก็เจ็บมานี่ก็บ่ได้ไปหาพี่ปลอมใจอยู่ครับจักว่ายากจักว่าง่าย บ่กล้าออกจากพื้นที่พี่น้องครับรักษาเนื้อรักษาตัวก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้อง เงินสอบพรไหมเนาะพี่น้องละสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวปลาขวัญต่อพี่น้อง